วันนี้มาเปิดขวดสุราดักแข่งคาวาเรื่องพานพันมันฟังสุขสารจริงจริงบ้านเฮาสุขสารจริงจริงบ้านเฮาเอาเมียเหงานอไปลอยน้ำเอาเมียเหงานอไปลอยน้ำน้ำที่ไพ่มาสอนกันไงเราประเพณีไทยละยังฝังหลักเอวเมียนมันบ่เสียงพินนั่นนานาคนไทยนานั่นนานาคนไทยนารักษาธรรมเนียมอันดีไว้ประเพณีไทยให้เจริญเอ่ยเจริญเอ่ย เมื่อนี้มาอยู่บ้านของอาจารย์วัชรินทร์ อยู่เทิงภู จังหวัดเลยครับจังหวัดเลย เดี๋ยวลงไปพุ่น เป็นเห็นจังหวัดเลยอันนี้อยู่เทิงยอดดอยครับอยู่เทิงยอดดอย20 กว่าปีแล้วบ่ได้พ้ออ้ายผู้ใหญ่แล้วก็ อ้ายอาจารย์เดี๋ยวนี้เกษียณแล้ว